กลับมาอยู่ในช่วงที่ 2 ของข่าวประจำวันนะคะคุณผู้ชมช่วงนี้เรามีเรื่องราวดีๆมาฝากกันด้วยก่อนหน้านี้นะคะเราได้มีการนำเสนอกันไปเกี่ยวกับเรื่องของ 5 กลุ่มโรคที่มักจะเกิดขึ้นในช่วงฤดูฝนซึ่งเราได้มีการนำเสนอกันไปแล้วในวันนี้ค่ะมีเรื่องของโรคฉี่หนูมาฝากกันและเราก็ได้พูดคุยกับท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 6 ชลบุรีที่จะมาให้คำแนะนำแล้วก็เป็นการเตือนภัยเกี่ยวกับโรคฉี่หนูที่มักจะเกิดขึ้นในช่วงที่มีฝนตกแล้วก็มีน้ำท่วมขังนะคะรายละเอียดแล้วก็คำแนะนำต่างๆจะเป็นอย่างไรเราไปติดตามพร้อมๆกันได้กับรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ
โรคฉี่หนูนะคะ หรือว่าอีกชื่อหนึ่งเราเรียกว่าโรคเลปโตสไปโรซิสนะคะ เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียที่มีชื่อว่าเชื้อเลปโตสไปร่านะคะ ซึ่งปกติเชื้อเนี้ยเราจะพบได้ในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ เช่นหนู วัว ควาย หรือสุนัขนะคะ แต่สัตว์เหล่านี้ เมื่อป่วยเนี่ยหรือมีเชื้อเนี่ยจะไม่ทำให้สัตว์เหล่านี้เมื่อมีเชื้ออยู่ในร่างกายเนี่ยจะไม่ทำให้ป่วยนะคะ แต่ก็จะมีการขับเชื้อโรคเหล่านี้ปนออกมากับปัสสาวะนะคะ แล้วเมื่อเชื้อเนี้ยลงไปอยู่ในน้ำจืดหรืออยู่ในดินชื้นแฉะเนี่ย แล้วเมื่อมีคนเข้าไปสัมผัสเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดติดเชื้อได้นะคะ ซึ่งโรคฉี่หนูเนี่ยก็สามารถเข้าทางร่างกายคนเราเนี่ยโดยผ่านผิวหนังที่มีบาดแผลนะคะ หรือมีรอยถลอก หรือมีรอยขีดข่วนนะคะ หรืออาจจะมีการไชเข้าทางผิวหนังได้บริเวณผิวหนังที่เปียกชุ่มน้ำเป็นเวลานาน เพราะพอพื้นผิวหนังเปียกชุ่มน้ำมันก็ทำให้แบบผิวหนังเราเปื่อยเชื้อโรคนั้นก็อาจจะไชเข้าทางนิ้วเท้าทางที่เป็นพื้นนิ้วเท้าชุ่มน้ำได้นะคะ หรืออาจจะเกิดจากการรับประทานอาหารนะคะ หรือดื่มน้ำที่มีการปนเปื้อนจากเชื้อปัสสาวะของสัตว์เหล่านี้ก็อาจจะทำให้เกิดติดเชื้อได้นะคะ ที่เสี่ยงกับโรคนี้นะคะ ก็อาชีพที่จะต้องมีการเดินลุยน้ำแช่น้ำนะคะ หรือจะต้องสัมผัสกับสัตว์ที่เป็นพาหะนะคะ เช่นเกษตรกร ชาวไร่ ชาวสวนนะคะ หรือคนจับปลา หรืออาจจะเป็นกรรมกรที่มีการขุดท่อระบายน้ำนะคะ เก็บขยะนะคะ หรือว่าคนงานในโรงงานฆ่าสัตว์นะคะ ก็บุคคลเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงที่ก่อให้อาจจะเกิด การติดเชื้อโรคฉี่หนูได้นะคะ รวมถึงในประชาชนนะคะ ถ้าเกิดว่าในพื้นที่ไหนเนี่ยมีน้ำท่วมขังนะคะ แล้วประชาชนอย่างเราเนี่ยมีการลงไปเดินย่ำน้ำที่มีน้ำท่วมนะคะ ซึ่งอาจจะมีหนูเนี่ยไปฉี่ทิ้งไว้ก็อาจจะทำให้เราเป็นกลุ่มเสี่ยงนะคะ ของการเกิดโรคฉี่หนูขึ้นได้นะคะสำหรับอาการของโรคนี้นะคะ ก็ ขึ้นอยู่กับชนิดนะคะแล้วก็ปริมาณของเชื้อที่เข้าไปในร่างกายเรานะคะซึ่งหลังจากที่เราเนี่ยได้รับเชื้อไปประมาณ 1-2 สัปดาห์เนี่ยก็จะมีไข้สูงนะคะปวดศีรษะเยื่อบุตาบวมแดงแล้วก็มีอาการปวดเจ็บกล้ามเนื้อที่บริเวณโคนน่องนะคะโคนขานะคะเวลากดหรือบีบกล้ามเนื้อบริเวณน่องหรือบริเวณขาเนี่ยเราก็จะมีอาการเจ็บปวดมากนะซึ่งการปวดขาหรือปวดกล้ามเนื้อน่องเนี่ยก็เป็นลักษณะจำเพาะของโรคนี้นะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีอาการคลื่นไส้อาเจียนท้องเดินบางรายก็จะมีจุดเลือดออกตามผิวหนังนะคะไอมีเลือดปนนะคะหรือตัวเหลืองตาเหลืองนะคะหรือมีเลือดออกในปอดกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบตับวายไตวายแล้วก็เสียชีวิตได้ ดังนั้นถ้าเกิดเราสงสัยว่าเราเป็นโรคฉี่หนูเนี่ยโดยเฉพาะผู้ที่ ในกลุ่มเสี่ยงอย่างที่กล่าวมาแล้วนะคะมีอาการไข้สูงตาแดงปวดศีรษะรุนแรงนะคะแล้วก็รู้สึกปวดมากตรงบริเวณกล้ามเนื้อน่องเนี่ยก็ควรจะต้องรีบไปพบแพทย์ค่ะ สำหรับเรื่องโรคฉี่หนูนะคะสำหรับในประเทศไทยนะคะตั้งแต่1 มกรานะคะถึงณ 22 พฤษภาคมที่เรามีข้อมูลนะคะเราพบว่ามีผู้ป่วยเนี่ยอยู่ที่276 รายนะคะเสียชีวิต 4 รายนะคะสำหรับในเขตสุขภาพที่ 6 ของเรานะคะเราพบผู้ป่วย 9 รายนะคะไม่มีผู้เสียชีวิตนะคะโดยผู้ป่วยเนี่ยก็จะเป็นเพศชายมากกว่าเพศหญิงนะคะกลุ่มอายุที่พบก็จะเป็นในกลุ่มเป็นวัยทำงานนะคะหรือเป็นกลุ่มนักเรียนก็คือกลุ่มอายุที่ 15 นะคะถึง 34 ปีนะคะ อาชีพที่พบผู้ป่วยสูงสุดก็จะเป็นรับจ้างนะคะแล้วก็รองลงมาก็จะเป็นนักเรียนงานบ้านค้าขายหรือกลุ่มในอาชีพเกษตรกรรมค่ะ เราสามารถป้องกันได้ค่ะก็คือว่า ให้เรานะคะหลีกเลี่ยงนะคะการลุยน้ำที่ท่วมขังนะคะหรือว่าพื้นดินโคลนที่ชื้นแฉะนะเนื่องจากว่าอย่างที่บอกนะอาจจะมีหนูหรือวัวควายเนี่ยที่มีเชื้อเนี่ยไปฉี่ทิ้งไว้นะคะแล้วเมื่อเรามีรอยบาดแผลหรือรอยขีดข่วนเนี่ยก็จะทำให้เชื้อเนี่ยเข้าสู่ร่างกายเราได้นะคะหรือถ้าเราเป็นเกษตรกรหรือว่าทำงานที่จะต้องย่ำพื้นดินชื้นแฉะนะคะ เราก็ควรจะต้องมีการสวมรองเท้าบูทนะคะหรือว่าสวมชุดป้องกันเมื่อต้องสัมผัสกับน้ำนะคะอย่างชาวสวนชาวนาบางทีเขาอาจจะมีกางเกงกันน้ำหรือถุงมือยางนะคะเราก็ควรที่จะต้องใส่ชุดป้องกันสำหรับในเกษตรกรนะคะที่จะต้องสัมผัสมูลสัตว์นะคะ หรือสิ่งสกปรกหลังจากทำงานนะคะก็เมื่อทำงานเสร็จเนี่ยเราก็ควรที่จะล้างมือล้างเท้าอาบน้ำชำระร่างกายให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็นอกจากนี้นะคะในบริเวณที่เป็นบ้านเรือนเรานะคะก็ควรจะต้องดูแลรักษาความสะอาดนะคะกำจัดขยะเพื่อไม่ให้เป็นแหล่งอาหารของหนูนะคะ มากัดกินอาหารหรือว่ากินน้ำเรานะคะก็ควรต้องเก็บให้มิดชิดนะคะแล้วก็เราที่ควรจะต้อง กินอาหารนะคะที่ปรุงสุกใหม่นะคะด้วยความร้อนนะคะแล้วก็ล้างมือให้สะอาดอยู่เสมอค่ะ
ต้องขอขอบคุณนะคะ ทางด้านของคุณวัลภาศรีสุภาพค่ะ ท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 6 ชลบุรี ที่ได้มาให้ข้อมูลดีๆกับเราในวันนี้นะคะ